ครับเราจะมาดูกันที่ในพื้นที่ของจังหวัดอยุธยากันเลยนะครับซึ่งแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะครับได้มีการจัดประชุมแกนนำระดับภูมิภาคครับเพื่อเป็นการกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวในวันที่ 5 เมษายนนี้โดยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงนี้นะครับอย่างที่คุณนพวรรณกล่าวไปจะมีอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานนปชนั้นเป็นแกนนำเราจะไปติดตามความคืบหน้านะครับกับคุณออนอนงตุ้มวิจิตรนะครับรายงานสดมาจากโรงแรมวรบุรีอโยธยาครับ เชิญคุณออนอนงเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอกวรัญยูคะค่ะขณะนี้นะคะ การประชุมก็ยังคงเป็นในช่วงของการประชุม แล้วก็เป็นการประชุมลับนะคะ ที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน หรือว่าสื่อแขนงไหนนะคะ เข้าไปเก็บภาพใดๆทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งการประชุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชนะคะ ได้มีการจัดประชุมแกนนำส่วนภูมิภาคทั่วประเทศขึ้น โดยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือภาคกลางนะคะ ก็จัดขึ้นที่โรงแรมวรบุรีอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็ได้มีแกนนำส่วนภูมิภาคทั่วประเทศนะคะ เข้าร่วมการประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อที่จะเป็นการกำหนดแนวทางและทิศทางการเดินหน้าของกลุ่มนปชหากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็มีทางด้านของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เป็นประธานกล่าวเปิดงานด้วยนะคะ แล้วก็ร่วมการประชุมอย่างเป็นทางการเนี่ย โดยมีการประชุมอย่างเป็นทางการตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ และเมื่อเริ่มการประชุมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็ไม่มีการอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าทำข่าวหรือบันทึกภาพใดๆค่ะ โดยรายละเอียดการประชุมนะคะ ก็บอกว่าน่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้ ซึ่งอาจจะเป็นรายละเอียดการประชุมบางส่วนเท่านั้นที่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ และสำหรับบริเวณโดยรอบนะคะ โรงแรมวรบุรีที่อยุธยา ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะเหล่าบรรดาแกนนำและผู้ร่วมเข้าประชุมก็ได้ทยอยเดินทางมาร่วมลงทะเบียนเพื่อเข้าประชุม โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยการรักษาความปลอดภัย และก็คอยอำนวยการสะดวกนะคะ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมประชุมอย่างใกล้ชิดด้วย พร้อมทั้งยังไม่อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนนั้นนำเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด และกล้องบันทึกภาพเข้าไปในห้องประชุมทั้งนี้ก็บอกว่าเพื่อความปลอดภัยและเป็นการรักษาข้อมูลในการประชุมด้วยค่ะ แต่ขณะนี้นะคะ อย่างที่บอกไปก็คือยังอยู่ในช่วงของการประชุมที่ไม่มีการอนุญาตให้บุคคลนอกหรือว่าสื่อมวลชนเข้าเก็บภาพใดๆทั้งสิ้นค่ะ คุณเอกวรัญยูค่ะ
ครับขอบคุณคุณออนอนงมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ